เงินหนึ่งล้านบาทนะครับ ผมก็ภูมิใจมากๆนะครับ ที่ผมสามารถนะครับทำมันได้ ผมจะบอกทุกคนอย่างนี้นะครับ ถ้าผมให้ทุกคนน่ะเอาเงินหนึ่งล้านบาทไปใช้อะไรก็ได้นะครับ ผมเชื่อนะครับว่าเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย ทุกคนน่ะอาจจะสามารถนะ ผมเชื่อได้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้หมดภายในหนึ่งวันได้ ผมมีโจทย์ว่าต้องใช้ให้หมดภายในหนึ่งวัน ผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะใช้หมดภายในหนึ่งวันได้ เอาไปซื้อรถสักคันหนึ่งก็หมดแหละ หรือเอาไปเที่ยวสัก สองหมื่น แล้วก็ซื้อของที่อยากได้ เช่นกระเป๋านาฬิกาหมดแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่าการที่จะหาเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยมันใช้เวลานานมากๆเลย สำหรับใครหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะหาทั้งชีวิตด้วยซ้ำ แต่ละคนเนี่ยก็จะสามารถเนี่ยหาเงินเนี่ยมาได้เนี่ยแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามนะ ผมจะบอกว่าความรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งถ้าผมไม่มีความรู้นะผมไม่สามารถหามันได้เลย ทุกคนเชื่อในเรื่องของความรู้ไหมครับ ถ้าคุณมีความรู้ คุณจะมีเงินแค่เท่านี้นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของเงินล้านนะครับ วันที่ผมมีเงินเท่านี้นะครับ ผมก็จะสรรหานะครับว่าจะทำไงให้เงินมันงอกเงย แล้ววันนี้นะครับ ผมสามารถทำได้แล้วนะครับ และถ้าคุณอยากทำได้นะ คุณดูคลิปนี้ให้จบก็คือ คุณต้องวางแผนการเงินให้ดี การเทรดการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูง คุณต้องวางแผนการเงินเพื่อให้ได้ผลตอบแทน ฉะนั้นคุณต้องรู้จักกราฟให้ดี และศึกษาอย่างตั้งใจ ผมเชื่อถ้าคุณตั้งใจกับมัน ความพยายามมันไม่เคยทำร้ายใครนะครับ ถูกจุดถูกที่ถูกเวลา แล้วคุณจะรับผลตอบแทนอย่างสะสมนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณและเดินหน้าต่อไปนะครับ ในด้านการเทรดการลงทุน ใครที่สนใจอยากปรึกษาในด้านการเทรดการลงทุนหรือเรียนกับผมสามารถทักมาได้เลย ค่าความรู้เพียงแค่นี้ที่จะทำให้คุณต่อยอดไปในอนาคตได้อย่างไม่มีสิ้นสุด ขอบคุณครับ Bankr trader สองพันยี่สิบสาม